สวัสดีค่ะ วันนี้ต่ายจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูสุดแซ่บค่ะ เมนูนี้นะคะมีชื่อว่าปลาหมึกต้มตะไคร้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ตั้งน้ำใส่หม้อค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ ต่ายใช้ไฟแรงค่ะ และในช่วงที่รอน้ำเดือดนะ เราก็มาเตรียมวัตถุดิบอื่นๆค่ะ ตะไคร้ซอยให้เรียบร้อย กระเทียมก็ทุบแล้วก็สับให้เรียบร้อยตามภาพเลยค่ะ หลังจากนั้นก็มาซอยพริกด้วยนะคะ พริกเนี่ยสำคัญมากๆค่ะ เพิ่มความแซ่บให้กับหมึกต้มตะไคร้ค่ะ หลังจากนั้นใส่ตะไคร้ลงไปในน้ำเดือดค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ ปรุงด้วยผงปรุงรสนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำเดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่ปลาหมึกค่ะ ซึ่งปลาหมึกเนี่ยต่ายก็หั่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ รอให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปลาหมึกไม่ต้องต้มนานค่ะ เดี๋ยวเขาจะเหนียว เดือดได้ที่แล้วใส่ใบกระเพราลงไป กลิ่นหอมมาเลยค่ะทุกคน ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะ ปิดแก๊สให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็รับประทานได้เลย น่ากินกันไหมคะทุกคน จะเอาไปทานกับข้าวหรือจะเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ สูตรนี้ซดน้ำแล้วคล่องคอมากๆค่ะ น่ากินมากๆ ลองทำตามกันดูนะคะทุกคน วันนี้ต่ายก็ขอนำไปทานกับข้าวสวยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆ กินกับปลาหมึกต้มตะไคร้อร่อยเข้ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ